คำที่หนึ่ง กกไข่ คำที่สอง ฝักใฝ่ คำที่สาม บานชื่น คำที่สี่ ตลอด คำที่ห้า สีน้ำเงิน คำที่หก มะไฟ คำที่เจ็ด ขีดเส้น คำที่แปด ขี้อ้อน คำที่เก้า ถนน คำที่10 เขินอาย